สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สีพาไปตามแนวทางมือสุดท้ายของ ลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อคือ วันศุกร์ที่สี่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็คือวันศุกร์ที่สี่ได้พี่น้องเด้อ พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางของ ปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับของปู่สี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งปู่สี่หนึ่งย้อนหลังกันเลยพี่น้องนะครับปู่สี่หนึ่งย้อนหลังเพิ่น แนวทางของเพิ่นตัวใดพี่น้องนะครับมาเบิ่งย้อนหลังของเพิ่นได้พี่น้องเด้อนะครับมาตามมาเลยครับ มาดูย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังของนะครับ ปู่สี่หนึ่งพี่น้องย้อนหลังปู่สี่หนึ่งพี่น้อง วันที่สองตุลาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งวิ่งบนสองกับเก้าพี่น้อง นะครับจับคู่ให้สองศูนย์พี่น้องฟันสองศูนย์พี่น้อง นะครับ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่พี่น้องแต่ว่าเก้า เพิ่นมา วินได้พี่น้องเด้อ เก้าเพิ่นมาตัวรองพี่น้องนะครับ เก้ามาตัวรองนะครับเนาะ เพราะว่าแนวทางออกแปดเก้าพี่น้องนะครับเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นมาพี่น้องเพิ่นก็บ่ธรรมดาคือกันสองกับเก้าเนาะจากสิบตัวมาสองตัวพี่น้องนะครับเพิ่นก็ยังให้ถือพี่น้องนะครับเพิ่นก็แม่นยำคือกันอยู่พี่น้องแต่จับคู่ไปบ่ฮอดพี่น้องจอดก็บ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะสู้กันต่อไปกันต่อตามกันต่อกับปู สี่หนึ่งพี่น้องนะครับเนาะเริ่มหนึ่งตุลามาวิ่งของปูสี่หนึ่ง งวดที่สองเข่าหรือหลุดพี่น้องมาตามต่อกันเลยพี่น้องนะครับเนาะ มาตามต่อปูสี่หนึ่งกันเลยพี่น้องนะครับ ว่าปูสี่หนึ่งแนวทางเพื่อนคืออย่างพี่น้องใส่วันที่ก่อนวันที่สี่พี่น้องนะครับ วันที่สี่ วันที่ สี่ วันที่สี่ปูสี่หนึ่งวิ่ง เพิ่นสิวิ่งยังพี่น้องนะครับ สี่ตุลา สองห้า หก เจ็ด นะครับพี่น้องนะครับสี่ตุลาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งเนาะ ลาว พัฒนา ปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับ ปู่ สี่หนึ่งนะครับ ของปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องเมื่อเบิ่งวิ่งบนล่างปูซีหนึ่งได้ตัวใดพี่น้องนะครับเนาะ ไปดูกัน เจ็ด เจ็ดกับเก้าพี่น้องเจ็ดกับเก้าเด้อนะครับเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้า แนวทางปูซีหนึ่งพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้าจับคู่เพิ่นจับคู่อย่างพี่น้องนะครับ จับคู่นะครับปูสี่หนึ่ง นะครับ ปูสี่หนึ่งจับคู่เนาะ เจ็ดสามพี่น้อง เจ็ดสี่พี่น้อง เจ็ดห้าพี่น้อง นะครับ เจ็ดหกพี่น้อง แนวทาง ลาวพัฒนาปูสี่หนึ่งก็ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้อง เห็นแล้วพี่น้อง จับคู่ เน้นเน้น หนักหนักแน่นแน่นพี่น้อง นะครับวันที่สี่ตุลาสองห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปูสี่หนึ่งพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้าพี่น้อง จับคู่เจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหกพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานได้พี่น้องเด้อบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดใดพี่น้อง นะครับ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี อ่าปูสี่หนึ่งให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่น้องนะครับที่ได้พบที่ได้พอเพิ่นเวลาลงคลิปเนาะบ่ได้เลื่อนหากันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องชุดที่สองของปู่สี่หนึ่งนะครับมีอย่าง พี่น้อง ชุดที่สองของปู่สี่หนึ่ง เก้าอะไรพี่น้องนะครับ เก้าอะไรนะครับเนาะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้า สี่ เก้า ห้า นะครับ นี่คือแนวทางของปู สี่หนึ่งพี่น้องที่ คลอดชุดที่สองออกมาให้พี่ให้น้องได้พิจารณากันแล้ว พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูให้น้ำแน่กันแล้วกันให้เพิ่นมีกำลังใจให้เพิ่นมีความภูมิใจว่าแนวทางของเพิ่นออกไปนี่ มีสมาชิกมี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นมีกำลังใจการนั่งเฮ็ดแนวทางบ่ธรรมดาพี่น้อง นั่งจนปวดดากปวดก้นพี่น้องเอ้ยนั่งจนว่าเมื่อยปวดหลังปวดเอวพู้นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเห็นผมดอกว่าผมนั่งเฮ็ดเทื่อสิจับตัวนั้นมาตัวนี้เทื่อสิลงตัว เอ่อเข้าหรือหลุดก็ต้องมาสัมผัสต้องมาลองกันซะก่อนเฮ็ดไว้เอาไว้ลองงวดนี้ออกมาเฮ็ดไว้เฮ็ดงวดนี้ออกมาเอาไว้ลอง บ่แม่นธรรมดาเทื่อสิจับเทื่อสิมาพิจารณา จับคู่ให้พี่น้องนะครับบ่ธรรมดาเด้ นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอา นะครับเห็นอกเห็นใจ ซึ่งกันและกันให้มันอยู่นำกันได้พี่น้องให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องนะครับ แค่กดซื่อๆบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง กดลงไป กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามไว้พี่น้องนะครับ นั่นล่ะคือกำลังใจ ให้ แต่ละสำนักพี่น้องแค่เอามือกดลงไปพี่น้อง น้อยเดียวพี่น้องนะครับบ่พอวินาทีพี่น้องนะครับเพราะอย่างว่าที่นั่งเฮ็ดเลขแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยทรมานนะครับเธอสิจับคู่ออกมาให้พี่ให้น้องได้เนาะพี่น้องนะครับเอาขอกำลังใจขอขอบบุญขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องพ่อใจดีทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องวันที่สี่ตุลาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่ง วิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้าพี่น้องนะครับจับคู่เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืม คือบอกไว้นะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้าเอาพี่น้องพ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ